สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้ง คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับโซล่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์ แสงแดดเพื่อความสะอาดและความสะดวกสบาย ต้องบอกเลยว่าโซล่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคนี้ ไม่เพียงแค่ช่วยลดค่าใช้จ่าย แต่ยังเป็นการช่วยลดการใช้ทรัพยากรให้กับโลกใบนี้อีกด้วย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจความสำคัญและประโยชน์ของโซล่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เพราะเป็นพลังงานสะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วจะดีแค่ไหนถ้าหากพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นพลังงานความร้อน สามารถนำมาทำให้เป็นความเย็นได้ โดยมีโซลาร์เซลล์เป็นตัวผลิตพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ตัวของโซลาร์แอร์ทำงาน เปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นความเย็นได้ง่ายๆ โดยโซลาร์แอร์พลังงานแสงอาทิตย์ ว่าด้วยเรื่องความสะดวกสบาย โซลาร์แอร์พลังงานแสงอาทิตย์มีแอปพลิเคชันที่สามารถควบคุมการทำงานของโซลาร์แอร์ได้ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดการทำงาน ปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับสภาพอากาศในแต่ละช่วง โดยทั้งหมดนี้สามารถใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชัน นี่คือความสำคัญและความน่าสนใจของโซลาร์แอร์พลังงานแสงอาทิตย์ หากคุณกำลังมองหาแอร์ที่ประหยัดค่าไฟ และสะดวกต่อการใช้งานโซลาร์แอร์ตอบโจทย์ของคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ